ทีนี้กลับมาเรื่องของน้ำมันเบนซินบ้างครับที่มี
ครับผม ครับ
ไบโอดีเซลเข้ามาเนี่ยครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจและก็มีประเด็นอะไรที่จะแนะนำ เพื่อนสมาชิกที่ใช้รถยนต์ที่เติมน้ำมันเบนซินครับท่านครับ
โอเคครับขอบคุณครับ น้ำมันเบนซินณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าไปดูที่หัวจ่ายมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อแล้วก็บางมากเลยที่ยังเป็นเบนซินพิเศษเก้าสิบห้าอยู่
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้จะเหลือรถที่ที่จำเป็นที่จะต้องใช้
ครับ
น้ำมันไร้สารตะกั่วเบนซินเก้าสิบห้าเนี่ยผมว่าหลักหมื่นคันเท่านั้นแหละ นะครับ
ครับ
เผลอๆจะไม่ได้ซ้ำไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนมากมันเหมือนเป็นไฟบังคับละ รถที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินในประเทศไทยผมว่าเก้าเกิน เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้แก๊สโซฮอลไม่ว่าจะเป็นเกรดไหนก็แล้วแต่
ครับ
จะเป็น อี สิบ อี สิบ ก็คือแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า นะครับเป็น อี ยี่สิบ ก็คือมีส่วนผสมของเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือนะครับ อี แปดสิบห้า ซึ่งมีส่วนผสมของเอทานอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และและนโยบายของเอ่อกระทรวงพลังงาน ในเวลาอันใกล้นี้
ครับ
นะครับในเวลาใกล้นี้มิถุนาไม่เกินกันยา แก๊สโซฮอลนะครับเก้าสิบเอ็ดจะยกเลิก
ครับ
จะยกเลิกนะครับและจะให้ อี ยี่สิบ เนี่ยเป็นหัวหอก
ครับ
เป็นหัวหอกคืออันนี้ก็คือการการใช้พลังงานทดแทนทั้งไบโอดีเซลแล้วก็แก๊สโซฮอลเนี่ยไบโอดีเซลช่วยชาวสวน
ครับ
นะครับส่วนแก๊สโซฮอลนี่ช่วยชาวไร่อ้อย
ครับ
ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับอันนี้คือพืชผลทางการเกษตรในบ้านเรา
ครับ ครับ
เป็นการพยุง เป็นการพยุงราคาพืชผลทางการเกษตร
ครับ
เป็นการลดการนำเข้า crude oil น้ำมันดิบจากต่างประเทศลดการสูญเสียเงินตราที่ไหลออกไปเพราะว่าน้ำมันบ้านเราเนี่ยเราผลิตได้เองน้อยมาก
ครับ ครับ
นะครับ ความเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมไหนมีข่าวว่าเราขายน้ำมันไปให้ประเทศไปต่างประเทศไอ้นั้นคือน้ำมันที่ไม่อยู่ในเกรดที่จะใช้กับรถในบ้านเราได้นะครับ
ครับ
ต้องต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับบางทีอย่าเอ่อบางหลายท่านบางทีพอฟังข่าวปุ๊บก็ไปเหมารวม
ครับ
นะครับไปเหมารวมจริงๆแล้วน้ำมันมันมีหลายเกรดนะครับน้ำมันเอ่อจากตะวันออกกลาง น้ำมันจากเอ่อทาง เอ่อสหรัฐอเมริกา
ครับ
น้ำมันจากทางยุโรปทะเลเหนือ
ครับ
น้ำมันจากรัสเซีย
ครับ
ซึ่ง แต่ละที่ที่มาคุณภาพไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าพูดกันง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือดี ดีมากดีน้อย
ครับ
แบบนี้
ครับผม
นะครับ ฮะ
งั้นผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับน้ำมันที่มาจากส่วนไหนของโลกครับถือว่าเป็นน้ำมันเกรดดีครับ
น้ำมันเกรดดีจริงๆแล้วมันก็อยู่ อ่า มันก็อยู่ที่ประเทศด้วยนะ
ครับผมครับ
อยู่ที่ประเทศด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงประเทศได้ไหมครับคงคงไม่เป็นไรนะครับน้ำมันเกรดดีอยู่ประมาณประเภทประเทศไหนครับตรงส่วนไหนของโลกครับ
อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าซาอุผมว่าซาอุ
ครับ น้ำมันซาอุนะครับเป็นน้ำมันที่เท่าที่ประสบการณ์ของดรอมรสเนี่ยก็น่าจะมองไปที่แถวแถวตะวันออกกลางใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ใช่ครับแล้วก็ทางทางทางเอ่อ
ครับผม
ที่ทางหมีขาวก็จะด้อยกว่า ชาวบ้านเขา
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ที่ที่หมีขาวจะด้อยกว่าชาวบ้านเขาที่นี่มีของอเมริกา
ครับผม
อเมริกานี่ก็จะมีคนที่ที่ยังเข้าใจผิดกันนิดนิดหนึ่งว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยผลิตน้ำมันเองได้เนี่ยโอ้โหเป็นเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าน้ำมันของอเมริกาเนี่ยมันเป็น มันเป็น shale oil นะครับเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากหินดินดาน
ครับ
ซึ่งซึ่งต้นทุนสูงมากเมื่อไปเทียบกับซาอุเนี่ยโหต่างกันลิบลับเลย
อ๋อครับครับครับผมครับผม
นะ แต่
ครับผม
คุณภาพน้ำมันสู้ไม่ได้นะครับ
ครับ
น้ำมันน้ำมันจาก shale oil หรือน้ำมันจากหินดินดานเนี่ย เอ่อก็ต้องไปใช้กับพวก ฮีเตอร์เครื่องยนต์ดีเซลอะครับไปพวกเครื่องปั่นไฟอะไรพวกนี้ครับ คือในอเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่อากาศเย็น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในหน้าหนาวเนี่ย เอ่อชาวบ้านเนี่ยในแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะใช้ใช้ฮีเตอร์กันค่อนข้างเยอะ
ครับ
เกือบเกือบทุกบ้านนะครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
นะ เขาก็ใช้ตัวเนี้ยมาใช้ในเป็นเป็นเชื้อเพลิงในการที่มาผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับฮีเตอร์
ครับ
นะครับไม่ใช่สำหรับรถนะครับถ้าสำหรับรถ นะครับผมว่าอเมริกาก็ยังต้องนำนำเข้าน้ำมันอยู่ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนที่เป็น
ครับ
summer summer เขาก็จะเที่ยวกันหนาวเขาอยู่บ้าน
ครับ
พอหน้าร้อนก็กระจายไปเที่ยวกันตาม
ครับ
ตามเมืองต่างๆตามชายหาดอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ครับ
นี่คือพฤติกรรมของเขาครับผม
ครับผมตอนนี้นะครับก็คือในภายในปีนี้เดือน มิถุนายนนี้ครับโดยประมาณนะครับยังไง
ครับ
ก็ต้องใช้ บี ยี่สิบ ซึ่งไม่ใช่เป็นน้ำมันทางเลือกอีกแล้วต้องใช้เลยใช่ไหมครับ
อีกทีครับขอคำถามอีกทีหนึ่ง
ครับก็คือน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับเออเบนซินเอ่อ อี ยี่สิบ อะครับผม
ครับสายแก๊สโซฮอล์
ครับผม
อี ยี่สิบครับ
อียี่สิบ
ตอนแรกประกาศมา
ครับ
ตอนแรกประกาศมาว่าจะเป็นหนึ่งมิถุนาแต่ว่าล่าสุดเนี้ยน่าจะขยับไปเป็นกันยา
ครับผมครับ
ครับเป็นหนึ่งกันยาครับ
ครับ และทีนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำมันเบนซินทั่วไปอยู่จะมีการรองรับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นี้ยังไงครับ
อย่างนี้ครับต้องดูว่าอายุปีของรถของเราอะนะครับถ้าเป็นรถที่ผลิตหลังจากปีสองศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสองนะครับย้ำก็ใช้ อี ยี่สิบ ได้
ครับ
คืออย่างนี้ครับการการการที่มีเอทานอลเอทานอลจริงๆคือแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาผสมนะครับ
ครับ ครับ
แอลกอฮอล์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วหนึ่งค่าออกเทนสูงนะครับแต่ว่า
ครับ
มีการกัดกร่อน นะครับมีการกัดกร่อนถ้าเป็นสุภาพสตรีจะทราบดีบางทียาล้างเล็บไปมีการแอลกอฮอล์เนี่ยมาเช็ดน้ำยามาเช็ดไอยาทาทาเล็บออก
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมี กับชิ้นส่วนที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ชิ้นส่วนที่กับกับน้ำมันโดยตรงเช่นท่อทางเดินน้ำมัน
ครับ อื
ปั๊มติ๊ก
มครับ
ครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นรถที่ผลิตหลังจากปีสองศูนย์หนึ่งสองเนี่ยคอมปาวของยางที่เอามาใช้เป็นท่อทางเดินน้ำมันและชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ ออ รองรับการกัดกร่อนของเอทานอลแล้ว
ครับ
นะครับนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งถ้า
อืม
ถ้าหลังปีสองศูนย์หนึ่งสองเนี่ยใช้ได้ใช้ได้เลยครับ
ครับผมถ้าเกิดรถเก่าๆนี่ก็คือจะต้องไปดูแลในเรื่องของปั๊มติ๊กไปดูแลคาร์บูเรเตอร์หรือก็ยังไม่มีหัวฉีดหรือว่าไปดูท่อน้ำมันต่างๆให้มันสอดรับกับตัว
ต้อง
อี ยี่สิบ นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าอยากใช้ถ้าเป็นรถก่อนปีสองศูนย์หนึ่งสองถ้าอยากใช้
ครับ
ก็ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ
ครับ
ไม่กี่ตังค์ครับไม่กี่ตังค์ครับ
ครับ
เอ่อปั๊มติ๊กทั้งชุดรวมท่อทางเดินนี่ เอ่อจะอยู่ที่ประมาณสำหรับรถญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
สามพันห้าร้อย บวกลบ
ครับผมครับรวมค่าแรงหรือยังครับ
อ่าค่าแรงอันนี้แล้วแต่ สถานีเอ่อศูนย์บริการจะคิดครับ
ครับผมครับผมอืม
อันนี้คือค่าค่าอะไรครับผม
สมมุติว่าสมมติว่า
เนี่ย
อี ยี่สิบ ไม่ใช้หลังหลังจากเดือนกันยาไปแล้วมีทางเลือกอื่นไหมครับเพราะว่ารถอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเป็นประจำอย่างเงี้ยครับผม
เอ่อมีทางเลือกอื่นไหมก็ยังมียังมียังมีแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่นะครับเป็น อี สิบ อยู่
อ๋อครับครับครับก็ก็สำหรับรถที่ต่ำกว่าต่ำกว่าเอ่อสองศูนย์หนึ่งสองก็ก็ควรที่จะใช้
ครับ สองศูนย์สอง ครับ
นะครับ
ครับ
แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แต่ว่าตอนถ้าเกิดเป็นนโยบายเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยว อี ยี่สิบ เนี่ยราคาจะต่ำ ต่ำลงมาอะไรอย่างอย่าง
ครับ
บี ยี่สิบ เนี่ย ตอนที่ออกมาเป็นนโยบายนี้ต่ำกว่าสามบาทนะส่วนต่างสามบาทเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ผมก็เชื่อว่าผมก็เชื่อเบนซินเนี่ยนะครับถ้าเป็น อี ยี่สิบ เนี่ยแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เนี่ยก็ก็น่าจะมีโครงสร้างราคาที่มีส่วนต่างค่อนข้างเยอะเพื่อเพื่อให้คนเนี่ยหันมาใช้ อี ยี่สิบ กันครับ
ครับผมครับผมก็ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเบนซินนะครับที่จะเป็นน้ำมันทางเลือกนะครับไม่จะเป็น อี ยี่สิบ นะครับในประมาณเดือนมิถุนายนกันยายนนี้นะครับก็ให้พี่น้องได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับที่จะได้ใช้น้ำมันที่ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปนะครับ
ครับครับ
ท่านดร.อ๋อครับมีประเด็นอื่นไหมครับผมจะจะไปเรื่องอื่นแล้วครับแต่ว่าเรื่องนี้มีอะไรจะฝากถึงประชาชนไหมครับ
นิดหนึ่งครับ
ครับ
จะเป็นไบโอดีเซลวันนี้ บี ร้อย เราก็ใช้ได้นะครับ บีร้อย
ครับ
เราก็ใช้ได้นะครับ
เหรอครับ
เพราะว่าแต่ต้องดูแลเป็นนะครับอย่างที่ผมเรียนการดูแลไปตั้งแต่แรกเพราะว่าชุมพร
ครับ
ตอนที่ปาล์มน้ำมันปาล์มถูกเนี่ยกิโลละบาทกว่าเนี่ยเขาก็ใช้ บี ร้อย กันแต่เขาก็มีปัญหาเรื่องไขมันเนี่ยแหละครับ
ครับแล้วถ้าเกิดจะใช้แก้ไขยังไงครับท่านครับ
นะครับผมก็ ด้วย ของผมผมผมเอาโฟตอนลงไปช่วยเลยครับเพราะของเราสลายไขมันได้โดยตรงอยู่แล้ว
อ๋อครับผมครับผม ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ ในส่วนของ แก๊สโซฮอล์
ครับ
ทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งสองฝั่งคือพลังงานบนดินนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้าลองนึกภาพดูนะครับวันนี้เนี่ยถ้าบ้าน บ้านเราเมืองไทย เราสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ให้รองรับ บี ร้อย ได้ทั้งหมด สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
แต่ถ้าสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเราพัฒนาให้รองรับ อี ร้อย ได้ทั้งหมด
ครับ
ในส่วนของการขนส่งคมนาคมเราไม่จำเป็นต้องใช้ crude oil เลยนะครับ
อืมครับ ผม
crude oil ใช้กับนี่เลยครับไปใช้กับอุตสาหกรรมเลยในบางตัวที่ยังจำเป็นต้องใช้อยู่
ครับผมครับผม
นะครับแล้วเราก็จะเป็นมหาอำนาจ ทางพลังงานเนื่องมาจากว่า ทั้ง ปาล์มน้ำมัน ทั้ง อ้อยมันสำปะหลังมันเป็นเป็นพลังงานบนดินนะที่เราปลูกได้
อืม ครับผมครับผม
แล้วมันไม่มีวัน
แล้วมีเยอะใช่ไหมครับมีเยอะใช่ไหมครับใช้เมื่อไหร่ก็ไม่หมดใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลูกได้ใหม่ครับ นะครับ
อื
อ่าเพียงแต่ว่า
ม
ทางภาครัฐเองก็บูรณาการให้ดีระหว่างอาหารรถกับอาหารคนพื้นที่ในการเพาะปลูกจัดโซนนิ่งให้ดีอย่าให้มันมันมันมากเกินไปให้มันน้อยเกินไป
ครับ
นะครับแค่นี้เราเราเราก็เดินตามตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเลยครับไม่ต้องไปพึ่งใคร
ครับ ครับ ครับผม
ครับครับของในหลวงรัช
ครับผม ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณครับก็คุยเรื่องของน้ำมันเอ่อ
กาลครับ
บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ไปแล้วแล้วก็เบนซิน E ต่างๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมกลับมาเรื่องนี้ครับผมสงสัยมากเลยครับ ผมสงสัยนะครับว่ารถหรูต่างๆรถเอ่อซุปเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยครับที่อยู่ในบ้านเรานี่ราคาแพงแสนแพงบางคันคันละยี่สิบกว่าล้านสามสิบล้าน
ครับ
ทำไม เกิดไฟไหม้บ่อยครับมันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับ
ติดตามคำตอบในคลิปที่สามนะครับขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม